สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็สิมาเว้าถึงปัจจัยนะคะของการผสมพันธุ์กบนะคะ บ่ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่นะคะ ที่เฮาเอามาผสมพันธุ์กบเนี่ย ปัจจัยหลักๆเกิดจากอิหยังเพิ่นจั่งสิผสมพันธุ์กันนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดกะสิมาถ่ายทอดแล้วกะเว้าให้พี่น้องเฮาได้ฟัง แล้วกะพิจารณาไปนำกันนะคะ แล้วกะวิเคราะห์นำนะคะ แล้วกะเพื่อเป็นประสบการณ์ แล้วกะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะ หรือว่าเพิ่นเพิ่งที่จะริเริ่มที่จะเริ่มเลี้ยงกบนะคะ สิเป็นการเลี้ยงแบบว่าบริโภคภายในครัวเรือน หรือว่าเป็นการเลี้ยงที่ทำเป็นธุรกิจนะคะ หรือว่าขายต่างๆใดๆนะคะพี่น้อง ปัจจัยสำคัญนะคะของการผสมพันธุ์กบนะคะ มีอยู่บ่กี่ข้อนะคะ เป็นอธิบายเป็นภาพรวมเลยก็แล้วกันเนาะนะคะ ปัจจัยสำคัญหลักๆก็คือกบพ่อแม่พันธุ์นะคะ กบพ่อแม่พันธุ์ก็คือต้องมีความแข็งแรงนะคะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเพิ่นจำศีลมาแล้วนะคะ กบจะอ่อนแอประมาณสัก 3 อาทิตย์นะคะพี่น้อง หนึ่งเป็นหยังจั่งว่าอ่อนแอนะคะ เกิดจากที่ว่าเพิ่นจำศีลดนนะคะพี่น้อง ฤดูหนาวนี่ก็ประมาณอย่างน้อยก็ 3 เดือนเนาะนะคะ ก็เริ่มที่จะประมาณต้นเดือนพฤศจิกานะคะ ธันวา มกรานะคะ แล้วก็ประมาณกุมภานำนะคะ รวมถึงปลายๆเนาะนะคะ หรือว่าสภาพอากาศของเพิ่น ณ ช่วงนั้นบางทีอาจจะเป็นพายุฤดูร้อนนะคะ น้ำหรือว่าอากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงดูนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ช่วงระยะเวลาที่กบเพิ่นจำศีลมาเนี่ย เพิ่นสิบ่กินอาหารอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นสิมีความอ่อนแออยู่แล้วตามสเต็ป เพราะว่ากบเพิ่นสิจำศีลเนาะ บ้านเฮาเอิ้นกบเข้าไงนะคะพี่น้อง แล้วหลังจากนี้นะคะ ปลายเดือนกุมภานะคะพี่น้อง ก็ต้องเริ่มที่จะขุนหัวอาหารนะคะ ขุนอาหารธรรมดานี่ล่ะ เป็นอาหารกบนะคะพี่น้อง มีโปรตีนตั้งแต่ 30% ขึ้นไป 32 35 นะคะ พี่น้องก็ให้เพิ่นกินเรื่อยๆนะคะ รวมไปถึงผสมกับวิตามินนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเพิ่นฟื้นสภาพกลับคืนมา ให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพิ่นก็สิค่อยปรับสภาพในร่างกายของเพิ่น เริ่มสิกินอาหารหลายขึ้นนะคะพี่น้อง เริ่มที่จะกินอาหารหลายขึ้น เมื่อกินอาหารหลายขึ้น ร่างกายเพิ่นก็สิกลับมาฟื้นฟูนะคะ สามารถมีความต้องการในการผสมพันธุ์นะคะ บ่ว่าสิโตแม่หรือก็โตผู้นะคะ โตแม่ก็ไข่ก็เริ่มสิมีไข่นะคะ ผลิตไข่ขึ้นมา ร่างกายผลิต ไข่ขึ้นมานะคะ ถ้าไข่บ่เต็มที่นะคะ กบตัวแม่นี่ก็สิบ่สามารถที่จะเพาะไข่นะคะออกไปได้นะคะ รวมไปถึงตัวผู้ถ้ากบตัวผู้บ่แข็งแรงก็บ่สามารถที่จะปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปในร่างกายในตัวของกบตัวแม่ได้นะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญหลักๆนะคะ หลังจากที่กบเพิ่นสมบูรณ์แล้วบ่ว่าสิเป็นตัวแม่แล้วก็บ่ว่าสิเป็นตัวผู้นะคะ เพิ่นก็สามารถที่จะผสมพันธุ์กันเองเรื่อรอบแรกๆนะคะพี่น้อง เฮาก็สิมีความพยายามที่จะเอา เปิดสปริงเกอร์นะคะ เพื่อที่จะล่อเพิ่นแหน่นะคะ 2-3 ครั้งนะคะพี่น้องเพื่อให้ บอกว่านี่คือเริ่มที่จะผสมพันธุ์แล้ว เริ่มที่จะหน้าฝนแล้วนะคะพี่น้อง ล่ะถ้าเกิดว่ากบของพี่น้องมีความสมบูรณ์แข็งแรงอยู่แล้วบ่ว่าสิเป็นตัวเถิกตัวผู้นี่นะคะ เพิ่นก็สิผสมพันธุ์กัน เริ่มจากไข่ออกมาบ่หลายนะคะพี่น้องครั้งแรกไข่ออกมาบ่หลาย ครั้งที่สองออกมาพอประมาณนะคะ ครั้งที่สามครั้งที่สี่ถ้าเพิ่นแข็งแรง เร็วนะคะ ไข่เฮาก็สิได้หลายนะคะพี่น้อง ไข่เฮานี่ก็สิได้หลายนะคะ ถ้าเพิ่นอ่อนแอณตอนนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้กบพ่อแม่พันธุ์ของเฮานี่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ก่อนนะคะพี่น้อง ปัจจัยอื่นๆสิตามมานะคะ บางทีสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นอาจจะไข่ก็ได้นะคะ พี่น้องก็สังเกตดีๆนะคะ ถ้าเป็นกบโตแม่นะคะ พี่น้องสามารถที่จะจับแล้วก็พลิกท้องขึ้นนะคะ พี่น้องอาจจะเห็นไข่แน่เป็นลางๆนะคะ พี่น้อง นั่นพี่น้องสามารถที่จะเดาได้เลยว่ากบแม่พันธุ์นี่พร้อมที่จะไข่แล้วนะคะ ลองเอาจับคู่เข้าไปในบ่อเบิ่งนะคะ พี่น้องบางทีเราบ่จำเป็นต้องปลูก เปิดสปริงเกอร์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากบมันพร้อมที่จะไข่แล้ว ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวแม่นะคะ พี่น้อง อันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะคะกับบ่เชิงว่าเป็นเคล็ดลับดอกนะคะ เป็นประสบการณ์ดีกว่าเนาะนะคะ เอามาเว้าให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบไปนำกันแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็รวมไปถึงวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องว่ามันเป็นจริงน้อยหลายเพียงใดนะคะ ลูกอ๊อดคิดว่าบ่มีถูกบ่มีผิดนะคะแล้วก็ ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะคะเฮาสิ ได้รับความรู้นะคะเพิ่มเติม นะคะจาก ที่ลูกอ๊อดได้อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ ถ้าผิดถูกจั่งใดนะคะก็ขออภัยนะคะแล้วก็พี่น้องมีความสนใจหรือว่า ข้องใจในเรื่องใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ รวมไปถึงเกษตรกรที่มีความสนใจเข้ามาสอบถามเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ลูกอ๊อดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ